สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆคัดสภาพหนึ่งในพันเงินมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ Toyota Soluna นะครับต้นตำรับ Vios นั่นเองครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายไมล์แท้นะครับ เก้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับคันนี้ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับคันนี้สภาพสวยมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์แท้แน่นอน เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับสีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับถ้าท่านสนใจและอยากได้ไปใช้งานนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและก็มีบริการจัดส่งด้วยนะครับใกล้ไกลเราส่งได้นะครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับกับราคานี้นะครับบางคนไม่เข้าใจก็จะบอกว่าแพงบางคนถ้าเข้าใจก็แจ่มแน่นอนนะครับคันนี้ขายสภาพนะครับภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับกระจกคู่หน้าไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้ามีแอร์แบ็กนะครับคันนี้รถพร้อมใช้นะครับมาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับปีจะลึกหน่อยนะครับแต่สภาพบอกเลยว่าดูแลดีสายจอดของแท้นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนปัจจุบันวิ่งแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับใครหารถราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ถ้าชอบโซลูน่านะครับไม่ใหญ่ไม่โตนะครับเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายสวยมากๆนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับมีแอร์แบ็กนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับพวงมาลัย power นะครับภายในสวยไมล์แท้แน่นอนไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสวยไร้ที่ติสภาพสวยเกรด สาม เอ เลยครับคันนี้ สาม เอ สภาพงามจัดครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับรถอยู่ที่มีนบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยมีบริการจัดส่งทั่วไทยราคาหลักหมื่นคันนี้ขายสภาพนะครับราคานี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทท่านอาจจะเห็นรถรุ่นนี้ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น มีแล้วแต่สภาพนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับสีสวยเต็มภายในงามเครื่องแน่นๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับคันนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย หัวฉีดนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับราคาหลักหมื่นนะครับรถไม่ใหญ่ไม่โตนะครับเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางครอบครัวเล็กๆหรือขับไปทำงานให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายตลาดให้น้องๆขับไปมหาลัยก็คุ้มมากๆนะครับเดินทางสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับคันนี้เครื่อง พันห้าร้อย เติมน้ำมันก็ไม่แรงไม่แพงนะครับใช้กันได้ยาวทนทานนะครับ ใครบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับจะส่งให้ได้เลยครับเป็นเครดิตได้ครับรับรองว่าเราคัดรถสวยเช็คสภาพเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยจริงๆ